ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งกะได้มาติดตาม เหตุการณ์จริงของแม่นกเนาะค่ะ แม่นกนี่เพิ่นกะได้ไปบวงสรวงปู่ใหญ่นาคาพญานาคเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นกะ ได้ไปบวงสรวงเนาะค่ะ เพิ่นกะ มาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะ ให้แนวทางของเฮาเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ไป บวงสรวง เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟัง แนวทางของแม่นกพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเมนุค่ะ
ค่ะ จ้ะแม่นกอัน
ค่ะ
คือมื้อนั้นวันที่17 เมษาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปอันบวงสรวงใหญ่อยู่ หยังก็นาเยีย
นาเดีย
ค่ะ
นาเยียก็ได้ไปพ้อปู่จ้ะได้ไปพ้อปู่ใหญ่ที่อยู่ ที่บูนนะจ้ะเล่ามา เรา
เรามาบวงสรวง
ก็บอกอายุเนาะก็บ่เคยเห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยบอกนี่ละ
แล้วบอ กอายุว่า อายุเล่านั้น3,565 ปี
อืม
บัดนี้เรามาอยู่เมืองมนุษย์นั่น28 ปี ว่าแล้วขนลุกเลย
อืม
ค่ะ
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 บอกแล้วคนคิงลูก
แม่นจ้ะตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้ไป เพราะว่าถ้าเงินบ่มีนำ
ค่ะ
ค่ะ
การรถกับทะเบียนโอ้ย รถกับประกันเบิดนะก็เลยบ่
ค่ะ
ค่ะ
อยากไป
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ได้ไปได้มาก็เลยได้ไปนำเพิ่นครั้งแรกจ้ะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีบุญเนาะ
แม่นก็ไปเห็นนี่ล่ะจ้ะก็ถามหมวดที่เขาไปทุกปีเขาว่าทุกปีบ่เคยบอกจังซี่เนาะ
ค่ะ
บ่เคยบอก
ค่ะ
บ่เคยบอกบ่ค่อยบอกว่า
อืมค่ะ
ลงมาอยู่เมืองมนุษย์แล้ว28 ปี แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อายุเพิ่นนั่น3,565เนาะ
565
ค่ะ
เว้าง่ายๆคือคุณแม่นกนี่ได้มีโอกาสเนาะไป
ก็เลย แม่น
เบิ่งไปร่วมพิธีบวงสรวง
ไปเบิงไปร่วมพิธีนำเพิ่นแม่น
บวงสรวงอิหยังคุณแม่
บวงสรวงใหญ่บวงสรวงพญานาคนาคาพญานาคนี่แหละ
บวงสรวง
ปีหนึ่งจะมีละเทือปีละเทือ
ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนคะ
ค่ะ
อยู่นี่ล่ะอยู่อุบลเฮานี่ล่ะ
อยู่จังหวัดอุบล
แม่น พิบูลอยู่อำเภอพิบูล
พิบูล
อำเภอพิบูลเนาะ
ค่ะ
จ้ะอยู่พิบูล
อยู่บ้านนาเยีย
อยู่บ้านนาเยียก็มีแต่เป็นอีกปูหนึ่งปูตีแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตี
ปูใหญ่แต่อยู่อำเภอพิบูล
ผู้ใหญ่อยู่มูล
อยู่พิบูลอยู่พิมูล
ค่ะ
ค่ะอยู่พิบูล
มูล
จ้ะเนาะจ้ะ
เนาะ พิบูลวังสา
ค่ะปู่ที่เพิ่นบอกว่า
แม่น
พิบูลวังสาหาร
อายุเพิ่น 3,565 ปีนี่เพิ่นชื่อหยังคุณแม่
พิบูลมังสาหาร
ชื่อหยังบ่นี่บ่ฮู้จัก
คุณแม่จำบ่ได้เนาะ
บ่ฮู้จักบ่ฮู้ชื่อ
คืออัน
แต่ฮู้แต่ว่าได้ไปร่วมพิธีนำเพิ่นเพิ่นก็ได้เว้าได้รำได้ฟ้อนจั่งซี้บ่คุณแม่
แม่น แม่นได้ แม่นได้รำได้ฟ้อนได้
โอ้
ทักทายได้เบิ่งให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
โอ้
อัน คือจังเฮาอยากถามอิหยังเพิ่นก็จะถามเพิ่นสิบ่เว้าคือเฮาได้คือพวกแม่ใหญ่บอกว่ามากับผู้นี้ล่ะคือข่อยเป็นคนขับรถเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็สิบอกว่าโอ้คนนี้บ่ขับเกียน
ค่ะ โอ
อืม
เขาบ่ได้ขับรถคือบ้านเฮาเด้
้ค่ะ
ค่ะ
แม่นเขาขับเกียนโอ้คนนี้บ่เป็นคนขับเกียนมา
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็สิมาตบหัวให้เฮาเนาะเพิ่นก็สิเว้าจังซั่นจังซี่นะ
ค่ะ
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 คล้ายๆว่าให้พร
แม่นแม่น อันนี้ก็เลยว่าคนหลายเฮาก็บ่อันนั้นนะเขาก็เบิ่งหลายๆคนสินะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทักทายหลายๆคน
คล้ายๆว่า
รถเพิ่นก็เอิ้นเป็นเกียนเนาะ
แม่นเขาบ่ได้เว้าคือภาษาบ้านเฮาเด้
ค่ะ
ค่ะ
คนละอันนั้น
แต่ว่าทุกปีที่บวงสรวงนี่บ่เคยเว้าแบบนี้
ภาษาทางเพิ่น บ่คนที่เขาไปทุกปีนะเขาว่า บ่เคยบอกอายุและก็บ่เคยบอกว่ามาอยู่เมืองมนุษย์แล้วจักปีบ่เคยบอก
ค่ะ
อืม
ปีนี้ละบอก
ปีนี้เพิ่นบอกแม่นบ่
ค่ะ
แม่นปีนี้บอก
ค่ะ
บางครั้งเพิ่นก็อาจสิให้โชคเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็ แล้วแต่ดวง
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
แต่ละคน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหน้านี่ก็คิดอยากไปบ่เคยได้ไปแม่นบ่
บ่เคยได้ไปเพิ่นชวนไปแต่ว่าบ่เคยไป
ค่ะ
มีปีนี้ก็เลย มันจิตใจมันอยากไปทางพญานาคอะนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นทั้งเจ้าของกับ บูชาอันพญานาคมา
ค่ะ
ค่ะ
บูชามาคือกันสองเทื่อแหละ
ค่ะ
จักไอ้
เหมือน
ได้ยินจั่ง
เหมือน
ได้ยินจั่งซั้นแล้ว ในความรู้สึกของคุณแม่นี่เป็นจั่งใดคะ
กะอันเขาเอิ้นหยังนะ
อึ้งอยู่บ่คุณแม่
มันแม่นมันเฮากะ ศรัทธานะแฮ
ค่ะ
อืมค่ะ
งเฮาเห็นแฮงเฮาฮู้แฮงเฮาศรัทธาเพราะว่าอันนี้เป็นคนที่บูชาพญานาคอยู่แล้ว
ค่ะ
อัน บูชาบวงพญานาค บูชาปีแรกให้บูชาองค์พญานาคที่เป็น ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมาบูชามาคู่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จักว่าจริงหรือบ่จริง บ่พอเดือนลูกซื้อรถคันใหม่มาให้
ค่ะ
แม่น
ได้ไปอธิษฐานจังซี่บ่
บ่ได้อภิธิษฐานไสคือบูชามา บูชามาทางเฟซ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ก็มารอบหลังอีกมาบูชาอันบวงพญานาค
ค่ะ
เพิ่นว่าตัวนี้มันจะ ได้ลาภลอย
อื
อื
ม
ค่ะ
ม
บูชามา สมมุติว่าข่อยบูชามาประมาณวันที่14เนาะของมาฮอดวันที่14 15 16ข่อยสิถือเลขเลยทั้งล่างทั้งบน
อืมค่ะ
ค่ะ
3 งวดติดกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
สามงวดติด
แมน3งวดแต่ว่าเฮาบ่ได้ถือหลายนะเพราะว่าเป็นคนที่บ่เคยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อน้อยๆ
ค่ะ
แค่ตัวละ 20ตัวละ50แต่ว่า
และ
ค่ะ
เฮาจะถือติดกันเลย3งวดเลย3งวด4งวดจะติดเลยจนว่าเขาไทบ้านเขาซื้อนำเถอะวะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้นี่คุณแม่ก็สิซื้อตัวอายุปู่นี่ล่ะ
ก็เบิ่งไว้อยู่แต่จักสิลืมหรือบ่เพราะว่า
อ๋อ
<laughs> บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ถ้ามันโดนหลายก็สิเฮ็ดให้ความลืมเป็นคนที่บ่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อนะ
ค่ะ
ถ้าบ่มีบุญเนาะถ้ามีบุญวาสนาก็
คันเฮามีโชคเฮาก็สิ จำได้
ค่ะ
ถ้า
เนาะค่ะ
สิบ่ลืม
มีบุญวาสนาก็เฮาก็สิได้
ค่ะ
แสดงว่าคุณแม่นี่ศรัทธาในพญานาคเนาะ
แม่นศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ
ในพญานาค
แล้วก็มีความเชื่อด้านนี้ แล้วก็
แม่น
สิว่าบ่เชื่อก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ลาภลอยก็มา โชคก็มาพร้อมพร้อมกัน
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ถ้าให้คุณแม่ตัดเล่นตัวเลขงวดนี้มักตัวใดคุณแม่
ในใจนะมักตัวไหนสิต
มักในใจันะค่ะ
ดตัวไหน
ในอายุเพิ่นนี่ค่ะ
หรือว่าในอายุเพิ่นหรือว่าปีเพิ่น
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเลขที่งามเดะเนาะคุณแม่เนาะนี่
แม่น 65
ค่ะ
ส่วนตัวคุณแม่นั้น
ค่ะ
565นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะออกบ่อยเนี่ยไอ้35ก็ออกบ่อย65ก็ออกบ่อย
ค่ะ
ค่ะ
28 27ก็ออกบ่อย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันมีแต่ตัวเด่นทั้งหมดเลย
ค่ะ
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 ส่วนตัวคุณแม่นี่มักตัวใดพิเศษกว่าหมู่บ่คะ
ก็ว่าที่ซื้ออยู่แล้ว65นะ
65 เนาะค่ะ
อืม
65
เนาะ
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
65 5 5 65
ค่ะ
ค่ะ565เนาะที่สิกันกองออกมาโตมัก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็สิมีโชคติดต่อกันมานี่3งวดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็จั่งใดก็งวดนี้เป็นงวดที่สี่ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปเป็นแนวทาง ค่ะความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่จ้ะบ่มีความฝันอิหยังเพิ่มเติม
อ๋อบ่ ก็ขอโทษขออภัยค่ะบ่แม่นความฝันเนาะค่ะเนาะเป็นเหตุการณ์จริงที่คุณแม่
จ้ะเป็นเหตุการณ์จริงที่เฮาไปบวงสรวงแล้วเขาก็ ปู่ใหญ่สิบอกมาจังซี่
ค่ะ ไปร่วมพิธี
ค่ะ
ไปร่วมพิธี
ค่ะค่ะ
บวงสรวงค่ะ
นำเขา
ค่ะก็
ค่ะ
จ้ะ
ถือว่าไปทำบุญก็อาจสิได้โชคใหญ่กลับมาก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะไปได้ไปทำบุญ จ้ะไปทำบุญ
ค่ะ จั่งใดก็
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่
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 ะ
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ คลิปนี้เขาก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่นกเนาะค่ะแม่นกนี่เพิ่นก็ บ่ได้ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นเหตุการณ์จริงเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปบวงสรวงเนาะค่ะ บวงสรวงของ พญานาคเนาะค่ะ อยู่ อำเภอนาเหียเนาะค่ะนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นก็ได้ไปบวงสรวงรวมพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ เพิ่นก็ อายุเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นว่าอายุเพิ่น ของ ปู่ใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ของปู่ใหญ่ของพญานาคเพิ่นนี่แหละค่ะ ก็ อายุเพิ่นก็3565 ปีเพิ่นว่าเนาะค่ะ อายุเพิ่นเนาะค่ะ 3565นี่ค่ะ 3565 ปีเพิ่นว่าเนาะค่ะอายุเมืองมนุษย์28 ปีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาอยู่เนาะค่ะ ก็56565ค่ะ วันที่2 พฤษภาคม 2567ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ